ทุกคนคะวันนี้เป็นวันที่เราต้องมาอัดเสียงเพลงแล้วค่ะ เอ้ย เป็นการอัดเสียงร้องทุกคน ซึ่งตื่นเต้นมากๆเลย ตอนนี้คือแบบอยู่ที่ห้องอัดแล้วนะคะ ทุกคนค่ะ แบบอลังการมากๆเลย เป็นกำลังใจให้เอแคร์ด้วยนะคะ จะส่งเพลงมาให้หนูฟังกี่วันล่วงหน้ามาก็หนูก็ลองไม่ได้อยู่ดีก็ปล่อยใจ
แล้วมึงจะขอกูทำไมว่าเพลงเสร็จยัง
สนุกสนุกปล่อยใจอย่างเงี้ยก็คิดเยอะอย่างตัวอย่างคนคิดเยอะ
โอเค อ่ะเดี๋ยวลบทิ้งหมดเลยนะทำใหม่แบบปล่อยใจสนุกสนุก เดี๋ยวนะอ่ะเอแคลองดูหนึ่งรอบ
ได้พี่กี้ไปไม่ว่าใครหน้าไหนเนี่ย
เออเอาแม็กกี้จัดการดิ
ไม่ว่าใครหน้าไหน
เออเอาดิ
สามแล้วหายใจเลยนะ
ไม่ว่าใครหน้าไหนฉัน
ถูกแล้ว relax
ไม่ว่าใครหน้าไหนฉันขอ
ยังไงนะยายแม็ก
แจ้งเอาไว้
ปล่อยใจสนุกสนุก
ขึ้นหนึ่งยังไงนะยังไงนะ
เอาพี่กี้เอาพี่แม็กเอาเลยลองดูให้ท่อนหนึ่ง
อ่า พร้อมกันหนึ่งสองสาม
เอาหูฟังดีกว่าพี่
หนึ่งสอง
อ่ะเออหูฟังหูฟัง
ไม่อ๋อ
หายใจหายใจ
ปล่อยใจ
หนึ่งสอง ไม่ว่าใคร
ไม่ว่าใครหน้าไหน
ไหนฉัน
ฉันขอแจ้งเอาไว้
ดีมาก
เออดีมาก
ปล่อย
คนลุก
หนึ่งสองสามพร้อมกัน ไม่ว่า
ไม่ว่าใครหน้าไหนฉัน
ฉันขอแจ้ง
เอาไว้
ไว้
มาหนึ่ง
ไปท่อนฮุกไอ้แค่ไปลอง
ท่อนฮุกมา ขอคนไม่เล่นได้ไหมขอคนปล่อยใจได้หรือเปล่า
โหไม่ได้เลยเคลียร์ใหม่หมดเลยเคลียร์โน้ตไงครับเคลียร์โน้ตครับผม
อะไร เคลียร์อะไร อ๋อ ไม่ได้เคลียร์โน้ตนี้หมายถึงว่าเคลียร์โน้ตหน่อยโน้ตมันเพี้ยนไปหมดแล้ว
เคลียร์โน้ตเคลียร์โน้ตแต่ว่าเคลียร์โน้ตนี้ก็ดีนะว่าไป
อยู่แล้วแม่ตัวจริง
ว่าไป ปล่อยใจปล่อยใจ
จบจุด
ให้เธอ
ให้เธอใส่หมวกขาว
หรือใส่เสื้อฟ้าขาวถ้ารักเราสดใสดี
หรือใส่เสื้อฟ้าขาว ถ้ารักเราสดใสดี
อะไรคือจุดจบจบจุดหลอยแคร์
เอาไว้บอกได้ไหมล่ะ
บอกได้ไหมล่ะแล้วอะไรมันคือแบบฟ้าใสฟ้าสวยสดใสอะไร
บอกได้ไหมล่ะมัน คือ ไม่ มันต้องมีเรื่องของ product เข้ามาพี่กี
เอาเหรอเฮ้ยไม่รู้เลยนะเนี่ย
อันนี้อะไรนะมันสีอะไรจะช่วยดูหน่อยสิหนูตาหนูไม่ค่อยดีเลย
เอ้ยนี่มันสีฟ้าขาวไปแคร์
โอ้ยไม่แน่ใจแล้วมันจะมีอีกสีหนึ่งนุกโอ้ยอันนี้
อุ้ยม่วงขาวปะเนี่ย
มันตามันไม่ดีช่วยกันดูหน่อยดี
ไม่ละ จุดจบจบจุด
เอา
จบจุดด่างดำ
ดูไปด้วย
น่าสนใจน
ไหน
ดู
ะ
ขอดูซองฟ้าขาวหน่อย
ไปด้วยสอง
ซองฟ้าขาวนี่ซองฟ้า
อ่ะสองฟ้าขาวอ่ะเรา
ก็ฟ้า
ขาว
ดูสองฟ้าขาว
ขาวอ่ะฟ้าขาว
อุ้ย
ใคร การต้อง อ๋อใส่เสื้อเอาใจลูกค้า
น่าสนใจ
นี่นะคะสีฟ้าก็เป็นเรื่องของการลดรอยสิวไง
แล้วก็ลดรอยสิวหน้าใส
นี่ไงหน้าใส
ฟ้าขาวฟ้าขาวสดใสดี
โอ้ย มันแยบยลมากๆเลยต้องขอบอกว่าเนื้อเพลงมันแยบยลมากจริงๆสุดสีม่วงกับสุดสีฟ้านะคะทุกคน
ไปตามเด้ อ่ะลองต่อ
เรากำลังซ้อมเต้นกันค่ะทุกคนวันนี้นะคะมีกะทิมาสอนเต้นค่ะ เห็นโอเคเลยเหนื่อย เหนื่อยมากตอนนี้ เรามีโจทย์แค่พรุ่งนี้วันนี้วันเดียวคือไม่กี่ชั่วโมง
บอกว่า
เราเต้นให้ได้พรุ่งนี้ถ่ายมีแล้ว ซึ่งวันนี้ก็คือไม่ได้
ใครปล่อยพามาเต้น
ทุกคนหลังจากที่เราซ้อมเต้นกันมานะคะก็คือเหนื่อยมากๆค่ะทุกคนค่ะเดี๋ยวคืนนี้จะต้องนอนแล้วนะคะแต่ว่าคือพรุ่งนี้เนี่ยเราจะต้องถ่าย MV จริงแล้วค่ะทุกคนแต่ว่าค่ำคืนนี้นะคะก็เป็นค่ำคืนที่สิวก็คือมาบุกหนักมากซึ่งแบบหลายๆคนคงทราบค่ะว่าตอนนี้คือเอแคลร์หน้าแพ้ฝุ่นนะคะเพราะว่าช่วงโควิดที่ผ่านมาเอแคลร์ต้องไปนอนในห้องเก็บของที่บ้านซึ่งฝุ่นเยอะมากๆเพราะว่าเราไม่สามารถนอนกับแม่กับยายได้นะคะคือบ้านที่คลองเตยเนาะทำให้หน้าคือแพ้หนักมากช่วงนี้นะคะแล้วก็ช่วงหลายเดือนที่ผ่านมาเนี่ยคลินิกปิดจึงไม่สามารถไปกดสิวที่ไหนได้นะคะทุกคนสิวคือขนาดนี้นะคะคือแบบมีเม็ดแล้วก็พรุ่งนี้ขึ้นนะคะทุกคนซึ่งภาวนาอย่างเดียวคือว่าขอให้สิวพวกนี้อย่าปะทุขึ้นมานะคะทุกคนวันนี้นะคะก็เลยจะมาใช้ตัว Clear Nose ค่ะทุกคนค่ะตัวดังมากๆเลยที่พี่นัทนิสามณีนะคะเขาใช้ในคลิปที่เขาอยู่ที่อเมริกาใครได้ดูบ้างไหมคะคลิปที่พี่นัทแต่งเป็นเทพีเสรีภาพอันนั้นคือว้าวมากเพราะว่าชีใช้ตัวนี้นะคะคืนเดียวคือสิวยุบเลยนะคะทุกคนเพราะว่าตัวนี้เนี่ยเขาเป็นตัวดังจำง่ายๆนะตอนนี้ Clear Nose เขามี2สูตรคือสีฟ้าแบบนี้นะคะแล้วก็สีม่วงซึ่งถ้าให้แนะนำนะต้องใช้สีฟ้าก่อนจนกว่าสิวจะหายนะคะเพราะว่าตัวนี้เนี่ยเขาเป็นตัวที่ลดสิวโดยตรงค่ะเหมาะกับคนที่ต้องการที่จะลดสิวนะคะจะทำให้หน้านะคะใสแล้วก็ผิวมีความอิ่มฟูค่ะอันนี้คือเป็นคำเคลมของตัวสีฟ้าเนื้อเซรั่มตัวนี้นะคะก็จะเป็นเนื้อแบบข้นๆแบบนี้ค่ะทุกคนนี่ข้นมาก ดูสิเนื้อข้นแบบนี้นะคะทุกคนแล้วก็ทาไปบนหน้าได้เลยค่ะวันนี้นะคะด้วยความที่เราจะต้องใช้หน้าแค่เราจะพอกเยอะๆแบบนี้เลยค่ะเพราะว่าต้องการให้มันชุ่มชื้นด้วยเพราะว่าตอนนี้อย่างที่บอกไปว่ามันช่วยให้ผิวมีความอิ่มฟูด้วยคำแนะนำนะเขาบอกว่าให้ทาลำคอด้วยเช้าเย็นทุกวันนี่แค่ทาเยอะมากกว่านี้เหมือนเป็น sleeping mask ไปในตัวนะคะใช้เยอะมากนี่ตรงนี้สิวจะปะทุใช่ไหมแล้วก็จะพอกไปเยอะๆกับตรงนี้ แบบนี้นะคะทุกคนตอนนี้คือแบบเลิศค่ะเลิศ พรุ่งนี้เรามาดูผลกันค่ะ กำลังจะเลือกซื้ออยู่นะคะเพราะว่าพรุ่งนี้เช้าเราจะต้องมีการถ่าย MV แล้วค่ะทุกคนโจทย์ของเราวันนี้คืออะไรพี่อ้อม แล้ว เอาไงก็เลยต้องยืมชุดพระเอก พระเอกของเราวันนี้ เช้านี้นะคะเราก็จะมาใช้สูตรสีม่วงนะคะหลังจากที่เมื่อคืนเราแต้มสีฟ้าไปนะคะทุกคนวันนี้คือแบบเช้ามากคือเขาจะเป็นเซรั่มอย่างนี้เหมือนกันเลยเป็นเนื้อแบบบางๆแบบนี้ค่ะทุกคนตัวนี้นะคะเขาบอกว่าจะช่วยลดรอยสิวค่ะทุกคนถ้าใช้ต่อเนื่องไปก็คือว่ารอยสิวของเราก็จะแบบแลดูจางลงค่ะแต่ว่าความชุ่มชื้นตอนนี้คือแบบแต่ถ้าจะให้พูดได้ข้อแรกเลยนะคือจะบอกว่าเรื่องความชุ่มชื้นของสูตรสีม่วงอ่ะชอบมากมันอยู่ในระดับที่แบบกำลังดีแบบทาปุ๊บแล้วซึมเข้าไปเลยอ่ะ นี่ เอ้ยวันนี้นะคะแต่งหน้าประมาณนี้พอแบบ feel boy boy ยังวะ <laughs> มันทำยังไงอะแต่งหน้า boy อะ
ไม่ใช่แบบนี้ค่ะเนาะฉันยังบอยกว่าเลยตอนนี้
กองเราประหยัดงบมากนอกจากจะใช้เพื่อนกันเองแล้วนะคะก็คือว่านางเอกก็ต้องแต่งหน้าเองด้วยเลิศมาแม่แล้วเลิศค่ะเลิศ ทุกคนตอนนี้นะคะเป็นเวลา6 โมงตรงค่ะซึ่งเราอะต้องถ่าย lip sync เป็นซีนแรกซึ่งเอแคลร์เป็นคนที่ไม่ว่าจะเป็นเพลงของตัวเองหรือจะเป็นเพลงของใครก็ตามเนี่ยจะเป็นคนที่จำเนื้อไม่ได้จะเป็นคนจำเนื้อไม่ได้หมายถึงว่าจำโครงของเพลงได้แต่มันจะเติมคำเองเช่นคำว่าเธอมาทำแบบนี้กับเธอมาทำอย่างนี้ก็คือเหมือนกันป้าอีดอกเราแบบไหนก็ได้ป้าซึ่งในเชิงของการถ่าย MV ในการ sync เพลงอ่ะมันไม่ได้คือคำว่าแบบก็ต้อง sync ว่าแบบคำว่าอย่างก็ต้องพูดว่าอย่างนึกออกป้ากูนั่งฟังไปทั้งคืนกูยังร้องให้ตรงเนื้อจริงๆไม่ได้สักรอบเลยค่ะทุกคนยากมากบอกเลยท่าตอนนี้นะคะก็ติดวิกใกล้เสร็จแล้วค่ะทุกคนค่ะจะบอกนะคะว่าวิกนี้นะคะขอบคุณมากๆเลยจากพี่ใจนะคะซีล่าวิกนะคะทุกคนนี่ถุงม่วงในตำนานที่แบบใครเคยซื้อวิกกับทีนะคะก็จะได้เป็นถุงสีม่วงแบบนี้นะคะคือว่าอย่างนี้เห็นพี่ใจใส่ปุ๊บหล่อมากแล้วคือฉันก็อยากเปลี่ยนลุคให้มันเป็นผู้ชายแบบนี้นะคะทุกคนโอ้โหหล่อกระชากใจก็เลยทักแม่ไปตอนตี 3บอกพี่ใจอยากได้วิกอันนี้ด่วนพี่ใจถามว่าใช้เมื่อไหร่ใช้ตี 4พี่ใจบอกอย่าลากกูต้องส่งให้มึงแล้วก็เลยต้องส่งกันแบบเร่งด่วนนะคะทุกคนจึงเป็นที่มาที่จะบอกว่ารักแม่นะอย่าใจว่ารักตลอด ใครที่บอกอยากได้วิกนะคะก็ลองติดต่อไปหาพี่ใจได้นะคะทุกคนนี่ดูดิเปลี่ยนลุคโดยที่แบบไม่ต้องตัดผมมากเลิศ
เอาเฮีย
ลุคแรกของเรา
<laughs>
feel ผู้ชาย feel ผู้ชายหวานๆได้ไหม
ได้
คือวันนี้เราต้องรับแบบผู้ชายเพราะว่าโทนการร้องของเราเนี่ยมันค่อนข้างจะผู้ชายมากๆก็ต้องฝึกซ้อม
รู้สึกว่าเปลี่ยนลุคตัวเองไหมวันนี้
เปลี่ยนลุคนะเพราะปกติแบบจะไม่ค่อยยอมใส่วิกเพราะร้อนจะบอกว่าเห็นแต่คนบอกว่าทำไมอยากเห็นพี่แค่ใส่วิกคือเหตุผลที่ไม่ใส่ข้อเดียวเลยคือร้อนแล้วเป็นคนจะทนกับอะไรร้อนไม่ได้
แต่กูว่าอันเนี้ยวิกสีเนี้ยกับผมสั้นๆเนี้ยเข้ากับหน้ามึงนะ
เข้าเหรอ
ชีวิตจริงย้อมเลยไหม
ชีวิตจริงผมบางกว่าวิกไงดอก <laughs> ยอมปุ๊บผมก็หัวล้านไงก็ได้ไหมคือถ้าผมกูหนาไงกูจะยอมจริงแต่มันยอมไม่ได้ไง พี่อ้อมตอนนี้เป็นไงบ้างดับหนึ่งการ acting coach ต้องมาละ
เหมือนตอนแรกกะจะให้เป็นพิเศษตอนนี้เป็นไม่หาย ก็ได้เลย
เป็นได้ไอวอลเหรอ
ได้เลยเจ้า คือมันต้องเป็นผู้ชาย
อ๋อแต่ฉันเข้าใจมูดแล้วมูดมันมาแล้ว
ผู้ชายแบบ
เห็นภาพเคลื่อนไหวว่า
เธอนิ่งๆเธอนั่นแหละใจร้าย
ตอนนี้ผู้หญิง
แบบโกนดูแบบเอว
ถ้าทำได้จะบอกว่านี่คือการแสดงแบบเหนือขึ้นของเอแคลร์นะการแสดงเป็นผู้ชายคือยากสุดเลยนะ
ไปอีกรอบ
มา
เด้เด้เด้ หล่อแล้วหล่อแล้วหล่อแล้ว
ไม่ไหวแล้วเธอขอคนไม่เล่นได้ไหมขอคนปล่อยใจ
ชายแท้ตบเข่าเหมือนอาไทยใส่วิกขาว
เป็นไงบ้าง
เมื่อกี้ประมาณนั่นแหละนับก็ประมาณ10 เทค
ต้มยำน้ำใสคำว่าน้ำใสก็เธอพูดแล้วทำปากไงอ่ะมึงทำอีดอก
ต้มยำน้ำใส
อายุโซ มึงมันยาก
จริงๆแล้วว่าการลิปซิงค์มันเหมาะกับกระเทยแต่การเป็นผู้ชายอ่ะมันไม่ได้
มันยาก
แค่หัวคิ้วมึงจริงอ่ะ
มันเรียงเส้นเกิน
ไม่ได้อ้วน
ถอดวิกแล้วค่ะทุกคนเพราะว่าเดี๋ยวลุคต่อไปเนี่ยเราจะต้องเป็นพ่อค้าขายหมูทุกคนลูกคนจีนอะไรเงี้ยนะว่าฮ่องกง
เป็นคนมาซื้อหมูค่ะ
อุ้ยแต่งตัวแรงจังเหมือนชีคอสเมติกเลย
ฉันมาจากประเทศไงที่นู่นไม่มีหมูขาย
แกเหมือนอะไรปะเหมือนพรีเซนเตอร์หมูเกาหลีที่แกให้ฉันดูหนังเรื่องนั้นใน Netflix
มาซี่นาบอนมาซี่นาบอน
ไป location ต่อไปกันค่ะทุกคน
จากนางเอก MV คู่แรดสู่นางรอง
จะไปสู้กับเขาเงี้ยเหรอ
ใช่
ในเขียงหมู
จะต้องกลายไปเป็นเมียใหม่
อุ้ยหล่อนเป็นเจ๊ขายหมูเลยนะ รวยที่สุด
ที่สุดในตลาดนี่
อ่ะรอชม นี่เลยพระเอก MV ของเราอีกท่านหนึ่ง
ท่านหนึ่งเลยเป็นผู้ชายเฉยวันนี้
วันนี้เลิศนะคะได้แบบมาร่วม MV กับทางจือปากด้วย
ดีใจมากบอกเลยต้องรอติดตาม MV นี้
เนาะ
กำลัง enjoy สนุกอ่ะคือตอนเด็กอะจำได้ว่าเป็นคนชอบกินไข่ตุ๋นใส่หมูสับมากเลยชอบสับหมูมาก นี่ แล้ววันนี้ได้สับสมใจ ตอนนี้ก็เสร็จสิ้นไปแล้วนะคะกับการถ่ายฉากของการเป็นร้านขายหมูนะคะทุกคนซึ่งต่อไปเนี่ยเดี๋ยวเราจะมีการเปลี่ยน location อีกหนึ่งโลค่ะทุกคนไปดูกันค่ะตอนนี้นะคะเรากลับมาเปลี่ยนอีกหนึ่งลุคค่ะทุกคนเรียกได้ว่าความโชคร้ายของเอแคลร์เลยกันนะคะคือทำทรงไหนคือเหมือนผู้หญิงอ่ะ
ด้วยความชอบของฉันมังที่เหมือนผู้ชาย
นี่เลยซีนต่อไป
เป็นซีนที่เราจะงอนกันระหว่างเอแคลร์กับพี่โยดลยา
มันเชิดกันเธอทั้งคู่เลย
ไอ้แค่อย่าเชิดดิ
แกเลย
ฉันเชิดได้
ทำไม
ฉันนี้
แค่เก๊กแม่หน่อย
ไอ้แค่เป็นผู้ชายหน่อย
ยังไงวะ
ขมวดคิ้ว
ไม่ใครต้องหันเช้าเป็นผู้ชาย
ใช่ใช่5 4 3 2มองว่าไป หันมามองกัน
หน้ามันดุมากเลยเนี่ย
ก็โกรธอยู่อ่ะ
ฉันโกรธ
ตอนนี้นะคะเรากำลังจะปิดฉากที่แบบ feel ว่า mini love scene ของเราสองคนระหว่างผัวเมียซึ่งก็ต้องให้ผัวเมียตัวจริงเขาแบบ train เราเขาเป็น choreograph ให้เรา นี่ พี่อ๊อฟเย็ดโชว์เลยเย็ดเย็ด อุ้ยเมื่อกี้ไม่เมื่อกี้จะทำนะพอกล้องจับไม่ทันอ่ะเดี๋ยวกล้องรอแอบถ่ายเด้าดูหน่อยเด้าดูหน่อยเลย
เด้าคือเอ้ย
อุ้ยอะไรอะไรก้อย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 พี่โยก้อยก้อย
ก้อยก้อยน้อง
อุ้ยเสียวอ่ะ
ไอ้แค่จะบังเฟ่โอ้โห
เฮ้ยอุ้ยอย่าอ้อมเสียวอ่ะ
ไอ้แกไอ้แก
เฮ้ยเสียวอ่ะถ้าออกมาคือจึ้งสุดๆแต่มันต้องแบบมีมุกขยับขยับหน่อยพี่อ้อมเร็ว อุ้ย แต่เราก็หากันจนเจออุ้ย ช่วยด้วยจะโดนข่มขืน โอ้ย พี่เอ๋ อย่าทำร้ายฉันแบบนี้มันเสียว
เฮ้ย
เข้าไปดู
อุ้ย
มันไม่เห็นเป็นแค่นั้นผม
หนักมาก หนักมาก โอ้ย
รายการ
ไอ้ ได้ มันยากนะคุณผู้ชมยอกจะไม่ให้เป็นรูปพงรูปผมแล้วอยู่อย่างเงี้ย รูปเป็นไง
ไม่ยากอินเดียไม่ต้องมีให้ลิ้นแค่ตานะ
เมื่อกี้ได้ถ่ายไปปะ
เมื่อกี้เนี้ยคือเออก็สมจริงมากเลยอ่ะ
จีเฟี้ยงขนม
กระจายแบบ
คือเป็นสั่งที่เราโมโหกันพี่ว่าเออต้องเฟี้ยงเดี๋ยวค่อยดูในนี้ดูในนี้
อืม
อีดีเขาบอกอีดีเขาปาขนม
บ่อยเขาปลาไง ดีเขาให้เขาปาขนม
มันดื้อนะอีพวกคนเนี้ย มันไม่ยอมกินอ่ะ
เลิศนะแม่แล้วฉันก็กินแบบ
ดู
โอ้ยไม่ได้อยากกินจริงๆอยากกินเต็มแผ่นเพราะเอาออกหวานอร่อย
แล้วในนี้ฉันบี้ไปเละเลย
เออ
ไม่เป็นผง
นี่เอาละเอาละ ยังไง
ขอดูหน่อย
เลิศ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 รีบหาเลยรีบหารีบหาไป อย่าเอิกเลิศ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 
เจอแล้ว
นี่ใคร
ใครใคร
ตอนนี้แหละกู
ไป ไป โอ้ยตุ๊กตาทองยังไงเนี่ย ตุ๊กตาทอง
ทุกคนค่ะตอนนี้นะคะเรากำลังดำเนินการเป็นลุคสุดท้ายของวันนี้แล้วค่ะแต่ก็ไม่ใช่อันดับสุดท้ายในการถ่ายเพราะว่าจริงๆเนี่ยต้องมีอีก2ลุคที่ต้องถ่ายซึ่งเราถ่ายลุคนี้ก่อนแต่ประเด็นคือ ทุกคนดูท้องฟ้าสิทุกคนคิดว่าวันนี้เราจะสามารถถ่ายงานจนเสร็จยันเย็นได้หรือเปล่าคะตอนนี้คือได้แต่ภาวนาว่าอย่าเพิ่งตกนะคะฝนถ้าตกมาปุ๊บคือเกลงานนี้คือเกล
อันนี้นะคะนี่เรากำลังถ่ายซีนสุดท้ายของ MV นี
นี่เป็น้ซีนสปอนเซอร์ด้วยนะคะ
ว้าว
จาก Clear Notes ทุกคน แล้วก็มาถึงลุคนี้นะคะซึ่งแบบเห็นเราสองคนมาแต่งตัวน่ารักมากๆเลยพี่เอิร์กของเอแคลร์นะคะจะเป็นสีขาวฟ้าแบบนี้นะคะน่ารักมาก
ใช่ คาวาอี้ นี่ของพี่จะเป็นสีขาวม่วงแบบน่ารักเลย
จริงๆแล้วเนี่ยต้องบอกว่าอันนี้เป็น keyword หลักของเพลงนี้
ใช่
เรียกว่าเป็นสปอนเซอร์หลักถ้าไม่มีสปอนเซอร์นี้จะไม่มีเพลงนี้เกิดขึ้นพี่เอิร์กก็คือตัวนี้เลยค่ะ
ใช่
Clear Nose นั่นเอง อย่างของเอแคลร์นะคะก็จะเป็นสูตรสีฟ้านะคะทุกคนค่ะซึ่งสูตรเนี้ยวิธีการจำง่ายๆนะถ้าใครอยากใช้เคลียร์โนตนะคะคุณผู้ชมขาก็ให้ใช้สูตรสีฟ้าก่อนเพราะว่าสูตรสีฟ้าเนี่ยเขาจะเป็นสูตรลดสิวส่วนของพี่เอิร์กเนี่ยจะเป็นสูตรลดรอยดำ
อ๋อก็คือต้องใช้ตัวนี้ก่อน
ใช่ซึ่งวิธีการจำในเพลงเลยรู้ไหมมันจะมีเพลงท่อนสุดท้ายของเราคือมันร้องว่าถ้าจุดจบจบจุดให้เธอใส่ม่วงขาวคือของพี่เอิร์กจุดจบจบจุดคืออะไรจบจุดคือจบปัญหาจุดด่างดำก็ให้ใช้สีม่วงขาวหรือจะใส่เสื้อฟ้าขาวถ้าเราสดใสดีสดใสคือดีอะไรหน้าใสไร้สิวนั่นเองแต่วิธีการใช้ใช้ง่ายให้จำง่ายเลยว่าสิวหายก่อนค่อยรักษารอยแดงรอยดำต่างๆนี่ก็ฝากไว้ด้วยนะคะซึ่งจริงๆเนี่ยเขาไม่ได้มีแค่แบบซองนะคุณผู้ชมขาเขามีแบบขวดด้วยสูตรของเอแคลร์นะคะสีฟ้านะคะจะมีเป็นขวดแบบ100 กรัมถ้าแบบซองเนี่ยจะ8 กรัมส่วนของพี่เอิร์กสีม่วงเนี่ยก็จะมีแบบขวดด้วย100 กรัมและเป็นซองอยู่ที่7 กรัมนะคะก็ฝากด้วยนะคะกับผลิตภัณฑ์ดีๆจากเคลียร์โนสนะคะก็ไปหน้าใสกันนะคะทุกคนใครเคยใช้แล้วเป็นยังไงบ้างก็สามารถรีวิวมาใต้ vlog นี้ได้เลยนะคะขอบคุณเคลียร์โนสมากๆเลยนะคะแล้วก็ฝากทุกคนอะไปอุดหนุนเคลียร์โนสกันด้วยนะเพราะว่าอย่างที่บอกไปว่าถ้าไม่มีเคลียร์โนสคือไม่มีเพลงนี้แน่นอนนะคะขอบคุณนะคะทุกคนบ๊ายบายไม่ทำไม
ไม่รู้ว่า
คลิปจบแล้วนะคะทุกคนค่ะหวังว่าทุกคนคงจะ enjoy กับคลิปเบื้องหลังของการถ่าย MV ในครั้งนี้นะคะซึ่งในคลิปนี้นะคะไอ้แคร์ขออนุญาตแจกช่อดอกไม้เอ๊ะเรียกว่าช่อดอกไม้หรือเปล่าแจกช่อนี้ไปเลยนะคะใครอยากได้นะคะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะคลิปเบื้องหลังแล้วก็คลิปเพลงนะคะทุกคนค่ะแล้วก็คอมเมนต์มาบอกข้างล่างด้วยนะคะเดี๋ยวเราจะสุ่มแจกค่ะเอาไปเลยค่ะหนึ่งช่อใหญ่ๆเลยค่ะ
ปล่อยใจได้ไหม
ปล่อยใจได้ไหมปล่อยใจได้
ปล่อยใจได้ไหม
ปล่อยใจได้ไหม
ดีมาก ถ้าอยากได้ลูกคอไอ้แคร์ทำอย่างนี้ ก้าวขาอย่างนี้ ไม่ว่าใครนะไหน ขอใกล้ปุ๊บยกขาขึ้น
เข้าเรื่องจริงปะเนี่ย
จริง
สั่นเหรอ
ไม่ว่าใครนะไหนยกฉันขอแจ้งเอาไว้
ช่วยได้ไหม
ลองดู
ไม่ว่าใครหน้าไหนฉันขอแจ้งเอาไว้
ได้ปะล่ะโจ
เลข
มืออาชีพก็ทำอย่างนี้พี่สุก็ทำอย่างนี้พี่สุว่าไง